สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เจอกับผมเดอะนัทเทพบอลครับ แน่นอนว่าเจอกันแบบนี้ก็ต้องมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับค่ำคืนวันนี้ครับจะเป็นในเรื่องของโปรแกรมฟุตบอลวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ไล่เลียงดูจากโปรแกรมวันนี้ยังคงมีที่น่าสนใจครับ ไม่ว่าจะเป็นไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับหรือว่าสวีเดนซูเปอร์ลีกไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับฟินแลนด์ดิวิชั่น2ไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับเบลารุสพรีเมียร์ลีกก็ยังคงเข้มข้นและน่าสนใจเหมือนเดิม และแน่นอนครับวันนี้ไล่เลียงทั้งหมดแล้ว 3 ทีมนี้ไม่ควรพลาดครับ ไปลุยกันที่คู่แรกได้เลยครับ เราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับเป็นเกมระหว่างเชลบอนครับวันนี้เปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนครับของจ่าฝูงอย่างแซมร็อกโรเวอร์ครับสำหรับเจ้าถิ่นครับอย่างเชลบอนนะครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1นะครับส่วนทีมเยือนอย่างแซมร็อกโรเวอร์ก็สมกับที่เป็นจ่าฝูงครับพวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมครับหลังจากที่ 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับเก็บชัยชนะได้ไปถึง 4 เกม และหลุดเสมอไปเพียง 1 เกมเท่านั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคู่นี้ครับวันนี้เนี่ยเป็นทีมเยือนครับอย่างแซมร็อกโรเวอร์บุกมาวันนี้ ถูกมองว่าดีกว่าเล็กน้อยนะครับเงื่อนไขวันนี้บุกมานะครับจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่พวกเขาบุกมาและเอาชนะได้ก็ได้แบบเต็มๆแนวต้านกระแสวันนี้ครับเอาจริงๆเลยเนี่ยนัดมองว่า จ่าฝูงอย่างแซมล็อกครับบุกมาวันนี้แหมแนวต้านเปิดมาน้อยมากนะครับไม่มีความน่าสนใจเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้กัดฟันครับเชียร์เจ้าถิ่นอย่างเชลบอลครับแนวต้านแบบนี้กระแสแบบนี้มองว่าจะไม่แพ้ในบ้านเป็นอย่างน้อยครับ คู่ที่ 2สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับยังคงน่าสนใจครับสำหรับไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นครับมองไปที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นอย่างคอกซิตี้ครับวันนี้พวกเขามีโอกาสเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของโบฮีเมียนคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับเป็นทีมเยือนอย่างโบฮีเมียนถูกมองว่าดีกว่าครับเงื่อนไขวันนี้บุกมาบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองนัดครับเทใจไปที่ทีมเยือนอย่างโบฮีเมียนได้เลยครับวันนี้จากแนวต้านจากภาพรวมมีโอกาสสูงมากครับที่พวกเขาจะบุกมาและเก็บชัยชนะในค่ำคืนวันนี้เจ้าถิ่นอย่างคอกซิตี้ครับผลงานตอนนี้ต้องบอกว่าไม่เอาอะไรเลยครับหลังจากที่ 5 เกมหลังสุดหลุดแพ้ไปถึง 4 เกมนะครับและทำได้ดีที่สุดแค่เสมอ 1 เกมจาก 5 เกมหลังสุดสวนทางกับทีมเยือนครับอย่างโบฮีเมียนที่ต้องบอกว่าคุณภาพณตอนนี้ดีกว่าเยอะมากพวกเขาเก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดครับแม้วันนี้เสียเปรียบครับด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงแต่ว่าภาพรวมต่างๆยังคงดีกว่าชัดเจนครับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับโบฮีเมียนครับจะบุกไปและคว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับ3ครับคู่นี้เรายังอยู่กันที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นครับเป็นหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่าแม่เชียร์ทีมนี้เพราะความแปลกของแนวต้านและกระแสอย่างเดียวครับวันนี้ครับอันดับที่ 4 ครับอย่างเซนต์แพทริกแอตแลนติกครับเปิดถิ่นฐานรับการมาเยือนของด็อกเกด้ายูไนเต็ดสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับกลับกลายเป็นอันดับที่ 4 ครับอย่างเซนต์แพทริกถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ในบ้านบังคับชนะเท่านั้นเท่าที่เจาะลึกไปดูรายละเอียดมาครับค่ำคืนวันนี้นัดแนะนำครับแปลกๆแบบนี้กัดฟันเชียร์เจ้าถิ่นครับอย่างเซนต์แพทริกมีโอกาสครับที่พวกเขาจะเบียดเอาชนะด็อกเคด้ายูไนเต็ดได้ ผลงานโดยรวมครับของเจ้าถิ่นอย่างเซนต์แพทริกเองครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1ส่วนทีมเยือนครับอย่างด็อกเกด้าถือว่าผลงานดูดีมีภาษีกว่าครับพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดเสมอ3ชนะ1นะครับอันดับคะแนนก็ดีกว่าเสียเปรียบอย่างเดียวด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนแต่แนวต้านวันนี้กลับกันครับกลับกลายเป็นอันดับที่4อย่างเซนต์แพทริกถูกมองว่าดีกว่าครับนัดก็เลยเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงมองว่าเซนต์แพทริกดีกว่าพอเจาะลึกไปดูเกมในบ้านนะครับของเซนต์แพทริก20 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอ4เกมและชนะ16เกมถือว่าในบ้านดุดันมากๆเพราะฉะนั้นแนวต้านแบบนี้มีโอกาสสูงครับที่เซนต์แพทริกจะเปิดบ้านและเอาชนะในค่ำคืนวันนี้ครับมองเจ้าถิ่นอย่างเซนต์แพทริกได้เลยครับ3ทีมนี้แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอส่วนใครอยากจัดหนักจัดเต็มตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ